สวัสดีครับผม A A and N Channel ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องไปเบิ่งกล้วยแปลกนะครับกล้วยน้ำว้าที่แปลกที่เขาโดนอ่า ใบ
ตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้านะครับตัดที่นี่นะ อยู่ดีๆเขาก็โป่งปีกมากไหมพี่น้องนะครับเคยเห็นนะเขาเจ้าพากันซื้อกล้วยด่างไหมครับบัดที่นี้ก็เลยเป็นอ่าตอนนี้พักเที่ยงนะครับ ก็เลยอ่า สิพามาเบิ่งกล้วยแปลกของพ่อจอยนะครับแพทย์แผนไทยที่อยู่ประจำอ่ารพสต ของของผมเองนะครับผม เดี๋ยวเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับไปเลยครับ
มารออยู่นี่ยังไปขึ้นมาสิได้ถอน บ่เห็นตัด
ตอนนี้เรากำลังนำ ตาจอยไปเบิ่งกล้วยคืออยู่ไกลแท้
ฮะ เอา ลงไปหันเนาะ
กล้วยแปลก บ่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
หมูหมูปลูกน้ำกัน
กล้วยอีอ่องบ่ตายคือกล้วยหยัง
แม่นแม่นแม่นกล้วยน้ำว้าเขาเนี่ย
อืมกล้วยน้ำว้า
เนี่ยหมูน่ะ
อ่าต้นเล็กๆแค่นี้เองงั้นบ่
แต่ว่าบัดนี้เขาเลยตัดต้นนี่แหละ
อืม
ยังตัดหญ้าไปถือต้นมันขาด มันเลยโป่งแต่นี่ เนี่ยเขายกขึ้น
มันเป็นตะเหิงล่ะเฮ้อตา
นี่เขาก็ถอดออกนี่หรอ
อ๋อฮอก็ถอนออก
เนี่ย ต้นซับนี่เนี่ย
อ๋อ นี่ มาพอแล้วพี่น้อง เอาแต่อยากหัวเนาะตา เอ ไออันมันปลูกประมาณจักจักเดือนตากะว่า
ต้นฝน ว่างฝนอัน หัวแรกไหม
ประมาณฝนหัวแรก
แม่น
จักเดือนฮึ
มันประมาณฝนเดือนใดเนาะปลูก หัวแรกแท้มันปลูกพุ่นดอกเว้ย พุ่นหัวแรกแท้อยู่พุ่นอันนี้ว่าง
อืม
ช่วงเดือน ไหนวะ
เพิ่งพี่น้องไอ้ ต้นกล้วยที่โดนเครื่องตัดหญ้าตัดแล้วที่นี่นะ คิดว่ามันสิตายมันเลยบ่ตายมันเลยโป่งขึ้นมาแบบนี้เห็นบ่ครับ เพิ่นตัดหญ้ามาถูกมันเลยบ่ตายจั่งใด
แม่นแม่นตัดหญ้ามาถือมันตัดหญ้าซุ่ม
ตัดปดเลยแม่นบ่
แม่น นี่ดิห้อยบาทเดียวเลยนี่
อืม ธรรมชาติมันสิตายไปเลยเนาะ
แม่นว่าตายมันจะถอดใบขึ้นมาคือหมูมัน
อืมบัดนี้ออกปีเลย
มันเลยออกปีนั่นต้นถือตัดเห็นว่าคือกันนั่น นั่นนั่นนั่นต้นอยู่กลางๆนั่น ถือตัดคือกันแต่ว่ามันขึ้นมาแบบนั้นมันบ่คือตัวนี้
อ๋อเบิ่งเบิ่งหมู่มันก็ต้นส่ำนี้หนึ่ง
แม่น
นี่หมู่ หมู่กล้วยต้นนี้ มันทันได้พอออกไอ้
บ่แล้ว
ทันได้พอออกไอ้อั่น ปีดอกเดะเนาะส่ำนี้หนึ่ง
อืมแม่นตัดมันต้องถอดยอดขึ้นมาเถอะแต่ว่านี้มาออกปี
อืม เออ แปลกดี
นี่เด้เบิ้งต้นป้ากันได้ยัง
บ่เคยเห็นได้นี่ เกิดขึ้นมาสามสิบกว่าปีหัวก็เคยเห็นนี่ล่ะ
นี่ว่านี่เด้หมูมันปลูกพร้อมกันนี่สามต้นนี่เด้ปลูกพร้อมกัน
อ๋อ
ปลูกใหม่ๆเด้สามต้น
นี่มัน อืม ปลูกพร้อมกัน
นี่พร้อมกันนี่แหละสามต้นวะนี่
เออ งงดี แปลก กล้วยแปลก
ซุปนี้มันบ่ถือตัดตัวนี้มันถือตัด
อืม พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยแปลกซิครับพี่น้อง ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเนาะบ่เคยเห็นเห็นแต่เขาเจ้าขายกล้วยด่างเนาะ เห็นแต่เขาเจ้าขายกล้วยด่างบัดนี้เห็นกล้วยอันน้อยอยู่ดีก็ออกปีนะครับ คงต้องลาไปก่อนพี่น้องพามาเบิ่งเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย